ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าไม่เสียดายเงินเลย นี่คือจุ่มรอบเดียวเองนะ เห็นนะ ตอนนี้ลิก็มีทำแบบว่าเป็นคลิปสั้นๆให้ดูนะคะทุกคนก็มีทาง IG แล้วก็ TikTok นะ ก็ไปตามกันได้ เพราะว่าบางครั้งก็อาจจะไม่ได้แบบมีทำใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่มีเวลาอะไรเงี้ย แต่ว่าก็จะถ่ายแบบเป็นคลิปสั้นๆให้ดู สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันในช่อง licktga นะ วันนี้ก็มากันในคลิปปากคล้ำรอดหรือไม่รอดนะคะ มา review lip รุ่นนี้กันซื้อมาเราชอบมากของ 3CE นะคะ ชื่อรุ่นว่า Hazy Lip Clay นะ ก็ซื้อมาลอง4สีเลย แล้วต้องบอกเลยว่าสวยทุกสีทุกคนคือซื้อมาแล้วรู้สึกว่าไม่เสียดายเงินเลยแต่ชอบทุก4สีเลยแต่ว่าจริงๆอ่ะเขามีหลายสีนะ เนี่ยคือลิกเห็นนางแบบเขาทาแล้วสวยมากก็เลยแบบต้องซื้อแล้วแหละ เพราะว่าแบบทามาแล้วสีมันดูแบบมันสวยมากๆเลย แล้วก็พอได้มาลองจริงๆอ่ะสีสวยจริงแล้วก็เนื้อดีมากนะคะ ก็จะมาเป็นกล่องสีเงินแบบนี้เลยนะด้านหน้าจะมีชื่อเขียนว่า 3CE Hazy Lip Clay นะคะ เป็น lip เนื้อ clay นะ จะมีชื่อสีบอกไว้ด้านบน ให้ finish ที่มีความแบบเนื้อ matte สัมผัสนุ่ม สีชัดมากๆเลย คือจุ่มรอบเดียวอ่ะ ก็คือทาได้ทั่วปากเลยนะคะ แล้วก็สีสวยมาก แล้วคือสีตัวแท่งของเขาอ่ะ มันก็จะแบบมีความตรงกับตัวสีกล่องนะทุกคน ถ้าเกิดใครไปซื้อนะเนี่ย สีเหมือนกันเลย แล้วก็สีที่ทาออกมาเนี่ยก็มีความใกล้เคียงกันกับสีแบบตัวแท่งอะ่ะ คือทำให้เราพอที่จะแบบว่า guideline ตัวเองได้ว่าวันนี้เราจะทา lip โทนสีไหน เผื่อว่าใครอาจจะซื้อแบบหลายสีอะไรเงี้ย ด้านหน้าจะเป็นแบบอย่างเงี้ย ดูกับกลมๆใช่ไหม แต่ว่าด้านหลังอะ่ะจะเป็นทรงตัดแบบนี้นะ แล้วก็ตรงนี้จะมีเขียนว่า 3CE นะคะ ด้านล่างตรงนี้จะมีชื่อสีอยู่ตรงด้านล่างแบบนี้ มันจะมีชื่อสีตรงนี้นะทุกคน ตรงที่กล่องแบบเนี้ย แล้วก็จะมีแบบบาร์โค้ดนะคะ ให้เราเช็คด้วยว่าของแท้ ก็แนะนำว่าให้ซื้อจากร้าน Official หรือว่าร้านที่แบบว่าน่าเชื่อถือนะทุกคนจะได้แบบว่าได้ของแท้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูสวอตสีก่อนละกันนะ ลิกทาให้ดูทั้ง4สีเลย ทั้งแบบไม่แต่งหน้าแล้วก็แต่งหน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนทาอีกรอบหนึ่งนะ อยากทาให้ดูแบบเป็นตัวอย่างอีกรอบหนึ่งว่าตอนทาเป็นยังไงกลับมาเจอกันอีกรอบนึง เมื่อกี้คงได้เห็นกันแล้วนะคะ ว่าทั้ง4สีเป็นยังไงบ้างนะ เพื่อนๆชอบสีไหนพิเศษก็คอมเมนต์บอกกันได้ แล้วก็คิดว่าลิกเหมาะกับสีไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ เดี๋ยวจะทาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ว่าตอนทาเป็นยังไง นี่ค่ะ นี่คือตัวแท่งแบบรวมๆกันเลยเนี่ย 4 สีนะคะ อันนี้คือ4สีที่ลิกซื้อมานะคะ ก็เดี๋ยวจะสวอตสีให้ดูกัน ถ้าให้เลือกสีหนึ่งนะที่แบบชอบมากๆนะคะ ก็คงจะต้องเป็นสีนี้แล้วแหละ น่าจะอ่านว่าฮิปปามีนไหม หรือฮิปปาไมไม่แน่ใจนะ สีเนี้ยเป็นสีที่ลิกชอบมาก มันจะมีความแบบชมพูอมแดงแล้วติดน้ำตาลนิดนึงอะสวย เนื้อจะเป็นเนื้อแบบมันจะให้ finish ที่มีความ matte นะ แล้วก็เนื้อเขาเข้มข้น แล้วตอนทาเนี่ยไม่เป็นก้อนนะคะ เนี่ยสีชัดเจนนี่คือจุ่มรอบเดียวนะ สีออกไปทางชมพูติดอมแดงแล้วก็ติ่งน้ำตาลนิดนึงอะทุกคนคือมันแบบ มันสวยมากเลยอะลืมให้ดูหัวแปรงของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัว lip เขาจะมีกลิ่นด้วยนะ เป็นกลิ่นแบบเหมือนขนมวานิลาทุกคน หอมๆนะ โอเคนะ ชอบกลิ่น อ่ะเดี๋ยวทาให้ดู นี่คือจุ่มรอบเดียวเองนะ เห็นนะ สีชัดกบพื้นปากดีมาก นี่คือรอบเดียวข้างล่างเห็นไหมทุกคน สีที่ได้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นสีปากแต่ละคนนะ ถ้าเกิดว่าใครที่อาจจะไม่ได้ปากคล้ำเหมือนลิกเนี่ยอาจจะได้สีที่มีความชัดกว่านี้ แล้วก็อาจจะได้สีที่ดูแตกต่างไปกว่านี้นิดนึงนะ เนี่ยตอนนี้ที่ทาแล้วเห็นด้วยตาเปล่าเลย คือจะเป็นสีชมพูติดอมแดง แล้วก็มีความแบบน้ำตาลนิดๆนิดหน่อย นิดเดียว แต่ว่าจะออกไปทางชมพูอมแดงซะส่วนใหญ่ สวยมากสีเนี้ยคิดว่าหลายคนอะถ้าได้ลองสีเนี้ยว่าต้องแบบเป็น favorite ของหลายๆคนเลย สวยมาก อันนี้คือยังไม่ได้จุ่ม lip ใหม่นะคือจุ่มรอบเดียวทาได้ทั่วแหละ เนี่ยทุกคน เนื้อดีมาก แล้วก็เป็นเนื้อที่ให้ finish ที่มีความ matte แต่ว่าเป็นความ matte ที่ยังรู้สึกว่ามีความชุ่มชื้น มีความนุ่ม ไม่ได้แบบว่า matte จนแห้งนะคะ เรื่องความเบาสบายปากอันนี้สำหรับลิกนะรู้สึกว่ามันก็แบบยังมีความรู้สึกว่าหนักปากนิดนึงนิดหน่อย มันไม่ได้เป็น lip ที่ทาแล้วแบบเบาสบายจนแบบรู้สึกเหมือนไม่ทาขนาดนั้นอะคือมันยังมีความรู้สึกว่า เราทา lip อยู่นะ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ยังโอเคนะ ไม่รู้สึกว่ามันแบบหนักปากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เนื้อเขาไม่หนึบนะ เนี่ยเดี๋ยวเม้มปากให้ดู เนื้อไม่หนึบเลยนะ เนื้อดีมาก แล้วก็ พอทาไปแล้วมันจะเติมเต็มร่องปากแบบดีอะ คือเบอร์ร่องปากดีมาก เดี๋ยวไปดูกันในช่วงทดสอบกันสักหน่อยละกันเนาะว่าตอนที่ทดสอบ lip รุ่นนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ดูความติดทนดูกันว่าหลังกินข้าวแล้วเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันในช่วงสรุปตอนท้ายอีกรอบนึงค่ะ ทาเสร็จตอนบ่าย 2:14 เดี๋ยวลิจะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งว่าแบบระหว่างวันอะไรเงี้ยกินน้ำนะ หรือว่ากินนู่นกินนี่อะไรไปเป็นยังไงบ้าง ปากแห้งไหม อันนี้ก็คือสี lip ก็ยังชัดเจนอยู่ ผ่านมาน่าจะมันครึ่งชั่วโมงแล้วนะ หิวอะหิวข้าวกลางวันก็เลย คือเนี่ยบ่าย 2จะบ่าย 3แล้วแต่ว่ายังไม่กินข้าวกลางวันเลยก็เลยนะทำ มาม่าหน่อย เสร็จแล้วเดี๋ยวเรากินกันนะ ก็ให้ดู lip ก่อนกินดีกว่า ก่อนกิน สีชัดติดทน อันนี้ก็คือเวลาบ่าย 3 โมงพอดีนะคะ ก็ผ่านมา น่าจะประมาณ 40 นาที 50 นาทีประมาณนี้เนาะประมาณนี้แหละ ก็คือยังติดทนดี ปากไม่แห้งนะคะ รสนี้สรุปว่าอร่อยดีนะทุกคน มันจะมีความแบบหอมกลิ่นเนื้อด้วย แล้วก็เส้นเขานุ่มดีอ่ะ เนี่ยเส้นเขานุ่มดี ชอบมาก เดี๋ยวขอไปกินก่อนละกันแล้วเดี๋ยวมา อันนี้เติมใหม่แล้วนะคะ หลังกินข้าวเสร็จเมื่อกี้ นะทาเสร็จตอนบ่าย 3:20 เดี๋ยวดูกันว่าแบบเรื่องความทน แบบทาแบบยาวๆประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ย มันจะแบบหลุดไปเยอะไหม เวลาดื่มน้ำก็มีเหลือแก้วเหมือนกันนะคะแบบนี้ แต่ว่าก็ยังมีสี lip ติดอยู่บนปากนะ หลังจากที่มีการดื่มน้ำแล้วก็มีแบบกินพวกผลไม้ กินผักกินขนมอะไรไปบ้างนะ ก็จะมี lip หลุดไปบ้างเหมือนกัน แต่ก็ยังมีความ stain อยู่นะคะ นี่คือ6 โมงแล้ว ก็คือทดสอบมาเกือบ3 ชั่วโมงแล้วนะคะ อันนี้คือ lip ที่เติมหลังกินข้าวนะ ก็เหลือประมาณนี้ แล้วปากไม่แห้งเลย เนี่ย แต่ว่าสีหลุดเห็นไหมเพราะเกิดถูก็ติดอยู่บ้างเห็นไหม แต่ว่าดีนะ ปากไม่แห้งแล้วก็ถือว่าติดทนนานเหมือนกัน แบบเกือบ3 ชั่วโมงแหละ <laughs> เกือบ3 ชั่วโมงแล้วนะ แต่เนี่ยยังเห็นสีอยู่ มาเจอกันในช่วงสรุปนะคะ ก็ขอสรุปแบบสั้นๆเลยละกันสำหรับลิปรุ่นนี้นะคะ แนะนำเลยว่าต้องมีทุกคนเนื้อดีแล้วก็สีสวยมากเนี่ยดูดิที่ลิซื้อมาทั้ง4สีอะชอบทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นโทนที่แบบออกแบบโทนสุภาพนะชมพูอมแดงติดน้ำตาลนิดนึงแล้วก็นี่คือน้ำตาลเลยดูน้ำตาลสุภาพที่สวยทาแล้วไม่ป่วย แล้วก็นี่จะเป็นโทนส้มที่ติดแดงนิดนึงเป็นโทนส้มที่ทาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผิวแบบลิกอะแล้วก็ปากคล้ำแบบลิกอะทาได้ เป็นส้มที่แบบว่าไม่โดดลอยทุกคนคือสวยมากนะแล้วก็นี้ก็เป็นโทนสีแดงที่จะมีความแบบว่าติดชมพูนิดๆเบาๆ อันนี้ก็สวยเป็นแดงที่ทาได้แบบ everyday เลยนะคะ สีสวยมากสีเลยแล้วก็เนื้อดีนะคะ เม็ดสีเนี่ยมีความชัดเจน จุ่มรอบเดียวทาได้ทั่วเลยไม่ต้องคอยจุ่มซ้ำๆหลายๆรอบกลบพื้นสีปากคล้ำๆได้ดีนะแบบจนมิดเลยทุกคนแล้วก็ยังให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างจะเบาสบายปากแต่ไม่ถึงขั้นว่าแบบว่าทาแล้วไม่รู้สึกว่าไม่ทาลิปนะทุกคนมันยังมีความรู้สึกอยู่แต่ว่าทาแล้วยังแบบพูดขยับปากได้ง่ายไม่เหนอะหนะนะคะแล้วก็ปากบนปากล่างไม่ติดกันอย่างเงี้ยเนี่ยเวลาพูด คือมันยังรู้สึกสบายปากอยู่ประมาณนึงนะคะ สีที่สวอตมากับตัวแท่งอ่ะมีความตรงกันเลยทุกคน มันเป็นสีที่แบบมันดูไกด์กันได้เลยอะว่าจะเป็นโทนประมาณไหน คือมันค่อนข้างจะแบบมีความใกล้เคียงกันเลยนะ สีแท่งกับสีสวอตมา แล้วก็ทานปาก เห็นไหม สวยอะชอบมากเลย แล้วก็ติดทนนานใช้ได้นะคะ คือประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงอะไรเงี้ย ถ้าเราแบบมีการดื่มน้ำกินขนมอะไรระหว่างวันกินผลไม้ ยังคงเห็นสีบนปากเนี่ยค่อนข้างชัดเจน แต่ก็มีหลุดบ้างเหมือนกัน มีเลอะหน้ากาก มีเลอะแก้วเลอะหลอดบ้างนะคะ แต่ว่าก็ยังเห็นสีอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดกินของที่มันๆนะ แบบของมันๆเลยชาบูปิ้งย่างก๋วยเตี๋ยวก็หลุดไปเกือบหมดนะ แต่ว่ายังมีความ stain ของสีให้เห็นอยู่บ้างเล็กน้อย ไม่ทำให้ปากเราอะแห้งขึ้นกว่าเดิมในระหว่างวันนะ รู้สึกว่าเหมาะมากกับคนที่แบบว่ามีร่องปากชัดเจน แล้วก็ใครที่แบบเป็นคนปากแห้งอะไรเงี้ยก็ยังทาลิปรุ่นนี้ได้ แล้วก็ตัวแท่งอะไรก็ใช้ง่ายดีนะ แท่งเขาเก๋ดีอะเป็นแบบเนี้ยตัดๆอย่างนี้นะ ขนาดก็ยังพกพาอะไรได้ง่ายอยู่นะคะ แล้วก็กลิ่นอะไรก็โอเคเลย กลิ่นหอมนะคะ ใช้แล้วรู้สึกว่าไม่ขัดจมูกกับทุกคน คือแบบมันกลิ่นหอมแบบโอเคเลย ภาพรวมคือชอบมากนะ ชอบมาก ไม่ผิดหวังเลย ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าประทับใจ ได้ใช้บ่อยแน่ๆนะสำหรับลิปรุ่นนี้นะคะ ยังไงก็ไปลองกัน ใครที่เคยใช้แล้วผลลัพธ์เป็นยังไง ฝากคอมเมนต์แชร์กันได้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ใครที่อยากให้ลิคทำคลิปไหนอีกนะคะ อยากให้ลองลิปรุ่นไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ถ้าเกิดว่าลิปมีเวลาลิปก็จะมาแบบว่าทำคลิปให้ดูกันนะ แล้วก็ตอนนี้ลิปก็มีทำแบบว่าเป็นคลิปสั้นๆให้ดูนะคะทุกคน ก็มีทาง IG แล้วก็ TikTok นะ ก็ไปตามกันได้ เพราะว่าบางครั้งก็อาจจะไม่ได้แบบมีทำใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่มีเวลาอะไรเงี้ย แต่ว่าก็จะถ่ายแบบเป็นคลิปสั้นๆให้ดู ก็ตามไปดูกันได้นะคะ เดี๋ยวไงใครอยากรู้ว่าซื้อที่ไหนก็เดี๋ยวจะมีแปะช่องทางการซื้อไว้ให้นะ ใต้คลิปก็ไปดูกันได้เลยนะคะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามกันได้ แล้วก็ติดตามได้ทั้งทาง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ตามช่องทางด้านหน้าตรงนี้เลยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วนะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ